May I Tell You กับเม อภิญญา นักศึกษาสถาปัตย์ในอเมริกา พอดแคสต์เล่าเรื่องสถาปัตย์และดีไซน์ ทั้งในและนอกห้องเรียน สวัสดีค่ะ เม อภิญญาค่ะ และนี่คือรายการ May I Tell You ค่ะ เป็นรายการใหม่ของ ANYTECT Podcast ค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวกันอีกรอบนะคะ เมย์เป็นนักศึกษาคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ชั้นปีที่ 4 ในมหาวิทยาลัยชื่อ California State Polytechnic University Pomona ค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่า Cal Poly Pomona ในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ พอดแคสต์นี้ก็จะเป็นพอดแคสต์ที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสถาปัตย์และดีไซน์ ซึ่งจะรวมทั้งบทความข่าวสาร ความรู้บทวิเคราะห์ต่างๆ ที่เมย์อาจจะได้มาจากทั้งในและนอกห้องเรียนค่ะ ซึ่งจะทำให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้อัปเดตข่าวสารในแวดวงการนี้ เพราะเมื่อวันเวลาเปลี่ยนไปและสังคมที่เปลี่ยนไปมักมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอๆค่ะ สามารถติดตาม May I Tell You ได้ทุกวันอังคารตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์ ผ่านช่องทาง YouTube Channel Facebook Spotify Apple Podcast และ Anchor ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ